สวัสดีครับจากเพจเครื่องมือช่าง หากคุณกำลังมองหากบไสไม้คุณภาพดีอยู่แล้วก็เราขอแนะนำกบไสไม้ไฟฟ้ายี่ห้อ Vergin รุ่น วี จี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ บี มาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สินค้ามาตรฐานผลิตจากวัสดุอย่างดี มาด้วยกำลังไฟ เก้าร้อย วัตต์ ใช้งานสะดวกสามารถปรับการกินเนื้อไม้หนาหรือบางได้ตามต้องการ มีความเร็วรอบมอเตอร์ ศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน รอบต่อนาที ใบคมใช้งานง่าย งานออกมาสวยเนียนกริบ ช่างมืออาชีพแนะนำ หากคุณสนใจสินค้า กบไฟฟ้ายี่ห้อ Vergin รุ่น วี จี หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ บี ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย